เอ็ม มื้อนี้เอ็มกลับมาเว้ามาจาอีกเนาะครับพี่น้อง หลังจากหายจากช่องตรงนี้ไปนี่ก็คือมื้อนี้เฮาก็เพิ่งเริ่มให้รถไถมาไถปรับหน้าดินตรงขอบสา เฮาสิปลูกสวน เฮาสิปลูกต้นไม้นะครับ ปุ่นทั้งหมดก็เฮ็ดนะครับพี่น้อง ปุ่นครับ ตรงนี้ก็คือเราจะทำเป็นบ่อปลาเหมือนเดิม เราเพิ่งขุดสระมาปีที่แล้ว แล้วก็หยุดทุกอย่างไป เพราะแต่ก่อนแถวนี้จะเป็นปลูกตะไคร้ปลูกอะไรเต็มไปรอบสระไป ต้นไม้ต้นไม้ตายหมดแล้วครับ ตอนนี้คือเราก็จะต้องจะทำบ่อปลาตรงนี้เหมือนเดิม เรารื้อออกนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเรารื้อออกตรงนี้ ตรงนี้ก็แต่ก่อนมันก็เป็นบ่อปลานะครับ เหมือนเดิม ก็คือมันยังต้องทำขึ้นมาใหม่นะครับ โรงเรือนโรงเรือนอะไรของเราเยอะแยะ แต่ก่อนตรงนี้เราก็ปลูกผักปลูกอะไรขึ้นมา ช่วงนี้มันจะรกหน่อยๆ ยังไม่เก็บ เราเพิ่งรื้อบ่อออกมาตรงนี้ แต่ก่อนเราก็มีวัวเราก็มีมา นี่ก็ฟางนี่เรารื้อออกมาครับ บ่อมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เอากระชังบกมาลงใหม่ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นโซน ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนที่ว่าเป็นเล้าไก่ที่เราทำไว้ ก็จะเอาเล้าไก่ออกมาเลี้ยงนะครับเพื่อนๆ เล้าไก่นี่ออกมาเลี้ยง เล้าไก่เรา เราก็คือเรามาเริ่มใหม่อะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เริ่มให้เขามาไถใหม่ ตรงนี้เราก็ แต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นพวกมะละกอ ตะไคร้ ปลูกพวกผักผลไม้ แต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นแบบที่เราปลูก ตอนนี้เราคือเรากลับมาทำเป็นปลูกหญ้า ปลูกหญ้านี่ครับ เราลงไปนู่นแล้วครับ นี่เราคือเราจะมาปลูกหญ้า เราจะเอาวัวเข้ามาเลี้ยง เพราะว่าเราจะเลี้ยงวัวเพิ่มมาจาก ตอนนี้มีวัวอยู่สามตัว สี่ตัวยังไม่ออกลูกเนาะ เพิ่มมาให้มันได้แปดตัว ซื้อเพิ่มนะครับ ก็คือตรงนี้กับบริเวณแต่ก่อนตรงนี้จะเป็นตะไคร้ เป็นริมตรงนี้เป็นมะละกออะไรอ้อมไปหมดเลย ตอนนี้เรากล้วยต้นกล้วยมาลงไว้นะครับ ก็คงจะเริ่มใหม่ลองดูอีกสักครั้งนะครับเพื่อนๆ ว่ามันจะเป็นยังไงมั่ง ว่าสิ่งที่เราทำมันจะประสบผล แต่เราก็โอเคนะ เราก็หวังว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำ เราสร้างสรรค์อยู่นะครับ เพื่อนๆ แล้วทีนี้ข้างหลังที่เพื่อนๆเห็นน่ะครับ เนี่ยแต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้มันเป็นที่ผมปลูกมะละกอเต็มพื้นที่ ข่าตะไคร้ ข่ายังเหลืออยู่นะครับเพื่อนๆ ข่ายังเหลือ มะม่วงก็ยังเหลือ ต้นกล้วยก็เหลือนิดหน่อย แต่การทำอีกครั้งหนึ่งครับ ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ว่าผลการที่เราหายไป 2 ปีกับการทำเกษตรผสมผสาน เราหยุดชะงักไป 2 ปี เพราะว่าเราไม่มีเวลา แต่ตอนนี้คือเราเริ่มกลับมา เริ่มกลับมาที่จะมาปลูก เริ่มที่จะมาทำวางพื้นฐานใหม่หมดเลยครับเพื่อนๆ คือทุกอย่างก็คือเหมือนลงเริ่มใหม่ เราก็หวังว่าแบบหวังว่ามันจะโอเคไปได้นะครับ เพื่อนๆ ก็คงจะไม่ขี้เกียจแล้วครับ ก็น่าจะขยันกว่าเดิมนะครับ เพื่อนๆ ก็คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับ เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ M Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กด